พรีวิวก่อนเกม liverpoll จะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าในค่ำคืนนี้ เวลา 02:30 มาดูความพร้อมก่อนเกมของทีม liverpool เรานะครับ ว่ามีใครได้รับบาดเจ็บและไม่พร้อมลงเล่นบ้าง เมื่อวานนี้นะครับอาร์เนอร์สล็อตได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกม แล้วก็ได้พูดถึงอาการบาดเจ็บของโจโกเมสและโคดี้กาโป คนแรกนะครับโคดี้กักโปอาร์เนอร์สล็อตบอกว่าใกล้ที่จะกลับมาได้แล้ว แต่เกมในค่ำคืนนี้ไม่พร้อมลงเล่น แต่ก็ใกล้กลับมาแล้วไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรงอะไรนะครับ ในเกมหน้าเจอกับซิตี้น่าจะกลับมาได้ ส่วนโจโกเมสนะครับ คนนี้น่าจะพักหลายสัปดาห์เลยทีเดียว เพราะเขามีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริง และอาจจะได้เข้ารับการผ่าตัด เขาต้องใช้เวลานานพอสมควร เขาต้องพักหลายสัปดาห์ สรุปแล้วก็คือโจโกเมสกับโคดี้กักโปไม่พร้อมลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้ คืนนี้นะครับ liverpool ต้องเก็บ 3 แต้มให้ได้เลยนะครับ เพื่อจะทำแต้มทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างอาร์เซนอลออกไปเป็น 10 แต้มเลยนะครับ และก็โยนความกดดันไปให้อาร์เซนอลที่แข่งทีหลังนะครับ มาดู 11 ผู้เล่นที่คาดการณ์นะครับของทีม liverpool ในค่ำคืนนี้ ผู้รักษาประตูอลิซอนแบ็กเกอร์ กองหลังเวอร์จิลฟานได อิบราฮิมาโกนาเต้ แบ็กขวาเทน แบ็กซ้ายร็อบโบ ส่วนกองกลางนะครับไลอันกาเวนแบก แม็กอลิสเตอร์ เคอร์ติสโจน ส่วนกองหน้านะครับ หน้าขวาโมฮัมเหม็ดซาร่า หน้าซ้ายหลุยดีอาร์ต หน้าเป้าดาวินนูนเยส 11 ผู้เล่นที่คาดก็จะประมาณนี้นะครับในค่ำคืนนี้ ส่วนอาร์เนอร์สล็อตจะจัดออกมาแบบนี้หรือเปล่าก็มารอดูกันนะครับในค่ำคืนนี้ มาดูสถิติ 5 นัดล่าสุดนะครับที่เจอกันของทั้ง 2 ทีม สถิติ 5 นัดล่าสุดนะครับ liverpool ชนะได้ถึง 3 เกม แล้วก็เสมอกับแอสตันวิลล่า 2 เกมนะครับ ก็ถือว่าสถิติที่เจอกัน liverpool ก็เหนือกว่าเห็นได้ชัดเจนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในค่ำคืนนี้ก็ประมาทวิลล่าไม่ได้นะครับ เพราะฤดูกาลก่อนๆนะครับ ก็ liverpool บุกไปแพ้แอสตันวิลล่าเลยนะครับ 7-2 เลยทีเดียว สุดท้ายนะครับก็ขอฝากแฟนๆ liverpool ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคน